หลวงพ่อพูดทุกเช้าทุกเย็นบางทีมีการประชุม ต่างกลัมต่างวาระ การแสดงความคิดเห็น ก็ต้องมี พอหลวงพ่อสร้างวัดมาเป็นระยะเวลา ถึงยี่สิบกว่าปี มาอยู่ที่นี่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่เบื้องแรกก็ไม่ได้พูดอะไร มีแต่เปิดเทปครูบาอาจารย์ ให้คณะพระเณรที่เขามาอาศัยตลอดถึงพี่น้องประชาชนญาติโยมที่มาเกี่ยวข้อง จนบางครั้งก็มีคนน้อยอกน้อยใจ ว่ามาวัดหลวงพ่อแล้ว ทั้งที่จะได้ฟังความคิดเห็นของหลวงพ่อ กลับมาได้ฟังเทปของครูบาอาจารย์ที่เขาก็มีอยู่แล้วอยู่ที่บ้านของเขา แต่มานี่ก็อยากจะมาฟังความคิดเห็นแต่พอมาก็ได้ฟังเทปครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาอีกอย่างเก่า บางคนเขาก็พูดให้ต่อหน้าหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะยังไม่ถึงกาลเวลา ถ้าว่าปุบปับออกมายังไม่เท่าไหร่ก็ทำท่ากงคอขัน ผู้ที่มาเกี่ยวข้องบางคู่บางคนเขาก็ได้ยินได้เห็นเขาก็คงจะ ว่าทำท่าอวดดี ยังไม่ถึงกาลเวลาเขาคงจะว่าอย่างนั้น แต่ขนาดนี้ก็เถอะบางท่านบางคนก็ยังแคลงใจอีกเหมือนกันว่าทำไมหลวงพ่ออิน ได้พูดได้เทศได้แสดงความคิดเห็นแต่สิ่งเหล่านี้หลวงพ่อเองก็ได้บวกลบคูณหารพอสมควร ในยุคนี้สมัยนี้ถ้าหากว่าเราไม่พูดอะไรออกไปเสียเลย หลวงพ่อก็อายุหกสิบเอ็ด หกสิบสองปีเข้ามาแล้ว ไม่ใช่พระน้อยพระหนุ่ม ถ้าจะว่าไปแล้วก็ควรจะแสดงความคิดเห็นที่ตนเองได้ปฏิบัติมาอย่างไรรู้เห็นอย่างไรประสบการณ์อย่างไรได้ศึกษามาอย่างไร ครูบาอาจารย์พระเถระผู้ใหญ่ก็ร่งโรยลงไปเรื่อยๆมีแต่องค์หลวงตาที่ท่านยังยึดมั่น สอนแนวภาคปฏิบัติโดยสม่ำเสมอมาตลอด แต่เราก็อยู่ภายหลังก็มีแต่ว่าเสริมเข้าไป บางคู่บางคน ที่ไม่ได้เข้าไปหาองค์หลวงตา อย่างพระเณรจะให้เข้าไปอยู่กับท่านทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้ที่พระเณรมาอยู่กับเราเราจะไม่พูดไม่แนะนำสั่งสอนเฉลย ก็คงจะไม่ถูกต้องพระเณรจะได้รับความรู้ความฉลาดได้อย่างไร เพราะนั้นจึงได้แสดงความคิดเห็นมีการพูดอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นได้ยิน เพราะนั้นการพูดแต่ละครั้งพระท่านก็ได้ อัดเป็นเทปเอาไว้ หลวงพ่อก็ไม่ว่า แต่ว่าการที่จะเอาออกมากน้อยยังไงแค่ไหนก็ให้ช่วยกัน ด้วยดุลยพินิจไม่ให้กระทบกระเทือนออกไปด้วยความเป็นธรรม ไม่ทำให้เสียหาย ชุมชนบุคคลหรือประเทศชาติถ้าออกไปอย่างนั้นไม่ดี หลวงพ่อก็ได้บอกแนะนำในการที่จะเอาแผ่นซีดีและคำพูดของหลวงพ่อออกไป แต่หลวงพ่อขอแนะนำในการฟังซีดีของหลวงพ่อ ถ้าว่าผู้ใดก็ตามฟังซีดีของหลวงพ่อเนี่ย ถ้าฟังด้วยความตั้งใจ จะได้รับอรรถรสในการฟัง ฟังด้วยความตั้งใจคือฟังยังไง นั่งฟังด้วยดีอย่าให้มีเสียงอึกทึกคึกโครม ไม่ใช่ว่าเสียงคุยกันแล้วก็เปิดเทปหลวงพ่อฟังไปด้วยหรือว่านั่งรถไปคุยกันไปด้วยเปิดเทปฟังไปด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าไปเปิดเสียดีกว่า เสีย เสียไฟ รบกวนคนอื่น เพราะเหตุไรเพราะว่าคำพูดของหลวงพ่อเนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่ชักจูงให้คนฟังในที่สาธารณะ เพราะเหตุไรเพราะว่าหลวงพ่อพูดช้าในเทป พอฟังไปแล้วพูดช้าเป็นคำเป็นคำเน้นหนักเป็นคำเป็นคำ เพราะนั้นที่พวกเรานั่งคุยกันเนี่ยฟังไปแล้ว มันไม่เข้าหูว่างั้นเถอะเพราะว่าพูดช้าไป เพราะนั้นถ้าหากว่า เราจะฟังในที่สาธารณะที่ว่าพูดคุยกันแล้วฟังนั้น อย่าฟังดีกว่าเสียเสียเทปเสียความรู้สึกหลวงพ่อเองก็ไม่อยากจะให้ฟังอย่างนั้นอีกเสียคำพูดหลวงพ่อว่างั้นดิที่ตั้งใจพูดแล้วเอาไปละลายกะปิเอาไปละลายน้ำทะเลทิ้งว่างั้นเถอะ ถึงจะอยู่ในเทป อยู่ในแผ่นซีดีก็เถอะหลวงพ่อเสียดายคำพูดของหลวงพ่อ ที่ไปพูดในนั้นเพราะว่าพูดไปแล้วฟังไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ เหมือนกับเอากะปิไปละลายน้ำทะเลอย่างนั้นอ่ะ เพราะนั้น การที่จะฟังเนี่ยต้องตั้งใจฟัง นั่งคนเดียว หรือนั่งหลายคนก็ได้แต่อยู่ในความสงบแล้วก็เปิดเทปฟัง ถ้าฟังอย่างนั้นหลวงพ่อว่า ซีดีของหลวงพ่อแผ่นหนึ่งที่ฟังแต่อย่าไปฟังให้จบทีเดียวนะ <laughs> ถ้าฟังให้จบทีเดียวเนี่ยเลี่ยนว่างั้นเถอะเออเลี่ยนอีกเหมือนกัน แต่ถ้าเอาว่าฟังจบกันหนึ่งแล้วหยุดไปก่อน พักไปก่อน แล้วก็ค่อยมาฟังอีก ฟังจบแล้วเอากลับมาฟังอีก เออโอกาสต่างกรรมต่างวาระเหมือนกับหลวงพ่อพูดอย่างนี้นะหลวงพ่อไม่ได้พูดทีเดียวให้จบทั้งม้วนไม่ใช่อย่างนั้น เพราะนั้นจะให้มันไม่ให้ซ้ำกันเป็นไปไม่ได้เพราะพูดต่างกรรมต่างวาระ ถ้าว่าพูดในวันเดียวกันก็คงจะเปลี่ยนแปลงได้ว่าเมื่อที่แล้วเราพูดอะไรบ้างตั้งแต่เริ่มต้น จากนั้นเราก็พยายามจะไม่ซ้ำต้นอีก เราก็พยายามพูดให้จบไปเลยทั้งม้วน แต่ทั้งม้วนมันสิบกว่าชั่วโมงน่ะเราจะพูดอย่างนั้นได้ยังไง เพราะนั้นพูดต่างกรรมต่างวาระจะไม่ให้มันซ้ำกันก็คงเป็นไปไม่ได้ก็คงจะซ้ำกัน เพราะนั้นผู้ที่ฟังเนี่ยอยากจะได้อรรถรสในการฟังฟังจบแล้วให้หยุดซะก่อน พักซะก่อน จากนั้นค่อยฟังอีก ถ้า รู้จักวิธีการฟังตั้งใจฟังด้วยความสงบ หลวงพ่อว่าเมื่อฟังจบซีดีแผ่นหนึ่งแล้ว คงจะได้ความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจไม่มากก็น้อย คงจะรู้เรื่องอะไร กับตนเองชุมชนสังคม พ่อแม่ วงศาคณาญาติผู้อยู่ใกล้ชิด ควรจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไร ในการเป็นอยู่ หลวงพ่อเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ต้องได้ประโยชน์แน่ไม่มากก็ต้องน้อย เพราะว่า หลวงพ่อได้พูดตัวเองก็ได้ฟังเหมือนกัน หลวงพ่อไม่ใช่ว่าพูดจบแล้วก็จบ บางทีก่อนที่จะออกไปหลวงพ่อก็มาฟังดูสิเป็นยังไง แต่ฟังดูแล้วอืม อย่างที่หลวงพ่อพูดมาทั้งหมดถ้าหากว่าไม่ตั้งใจฟังแล้ว อย่าเปิดให้เสียเที่ยว เสียเป็นเสียงรบกวนคนอื่นเขาให้เขารำคาญ ถ้าฟังก็ต้องฟังคนเดียว ถ้าเปิดใส่ซีดีเสร็จแล้วก็ เอาเครื่องฟังเข้าไปในหูแล้วนั่งฟัง ฟังอย่างนั้นแล้วจะเกิดประโยชน์ฟังแล้วไต่ตรองเหตุและผลไปด้วย จะเกิดอรรถรส หรือว่าธรรมะที่ได้ฟังนั้นจะเข้าสู่จิตใจของเรา ใจของเราก็จะได้ รับรู้รับทราบว่าความเป็นมาของพระพุทธศาสนาจุดหมายปลายทางของพระพุทธเจ้าจุดหมายปลายทางที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติมาที่ท่านอยู่ป่าดงพงไพร ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สำหรับฝ่ายพระสงฆ์ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรท่านมีความเชื่ออย่างไร ในพระพุทธศาสนา เพราะนั้นหลวงพ่อว่าเนี่ย ถ้าฟังจบทั้งแผ่นแต่ละแผ่นนะ ที่หลวงพ่อได้พูดคงจะมีประโยชน์ ต่อผู้ได้ยินได้ฟัง สรุปแล้วก็คือว่าสุสุสังละสเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ถ้าหากว่าผู้ฟังเป็นแต่สักว่าฟังฟังเหมือนหมอร้องหมอลำฟังไปอย่างนั้นก็เหมือนกับหมาเดินผ่านมาคนสาดน้ำใส่หลังวิ่งสะบัดพลืดไปเลยก็จบ มันก็มีเพียงแค่นั้นแหละเออมันไม่ได้อาบน้ำให้ตัวชุ่มตัวเย็นตัวสะอาดอะไรว่างั้นแต่ เพียงแค่นั้น บางคนอาจจะโมโหให้แก่พระพูดอีกต่างหากพูดอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราฟังด้วยดีแล้วเราจะได้ความคิด ได้สติได้ปัญญา ได้ความสำนึกสำเนียก ว่าการเป็นอยู่ของคนเราเกิดมาอย่างไงทำตัวอย่างไรเป็นอยู่อย่างไร ประพฤติตนอย่างไรสำรวมกายวาจาใจอย่างไรมีคุณค่าอย่างไร ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญทำไมจึงว่าตายแล้วสูญทำไมจึงตายแล้วเกิดเพราะเหตุใดเนี่ย ในแผ่นธรรมเทศนาหรือแผ่นซีดีของหลวงพ่อ คิดว่ามีเหตุผลในนั้นถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายที่ตั้งใจฟังก็จะได้รับความรู้ความฉลาดไม่มากก็ต้องน้อยแต่ถ้าหากว่าเอาไปฟังแบบทิ้งๆขว้างๆ แจกซีดีไปก็อย่างว่าเหมือนกับเราหว่านเม็ดพืชลงในที่นาที่ดอนบางทีเม็ดเมล็ดข้าวไปตกในหินดานไปตกในกิ่งไม้ ต้นเม็ดข้าวเกิดไม่ได้อย่างนั้นก็มี หลวงพ่อก็เสียดายแต่ถึงยังไงถ้าเราไม่หว่านเสียเลยก็ไม่ได้เราก็ต้องหว่าน เผื่อได้เผื่อเสียว่างั้นแต่แต่ผลที่จะท้อนย้อนกลับมา ก็มีหลายคู่หลายคนเหมือนกันว่าเออที่ได้ฟังคำพูดของหลวงพ่อแล้วเกิดประโยชน์ได้ความรู้ความคิด ได้ยินเสียงสะท้อนย้อนมาเพียงนิดหน่อยหลวงพ่อได้พูดออกไปก็รู้สึกว่ามีกำลังที่จะพูดว่างั้นเถอะ ยกตัวอย่างอย่างที่หลวงพ่อไปพูดใหม่ๆ พูดยังไม่เป็นว่างั้นนะสมัยเที่ยวธุดงค์กรรมฐาน มาพักอยู่ที่บ้านบางแค่สมัยนั้นมาพักอยู่ที่วัดบ้านเขา กลางคืนมันหนาว เดือนธันวาเนี่ยหนาวจริงๆว่างั้นเถอะอยู่ในมุ้งกลด แต่นี้พอไปถึงกับไปพักที่ศาลาของเขา ศาลาวัดบ้าน พอไปถึงค่ำพอดี พอตามไม่จริงพอไปพักที่ศาลาวัดบ้านของเขาชาวบ้านของเขาเห็นพระบ้านนอกเขาเห็นพระเนี่ยเขาก็ต้องโอ้ครูบามาพระมา เขาก็ออกมาแล้วเขาก็หาเสื่อหาสาดหาหมอนมาให้ จากนั้นเราก็ ปูที่เสื่อสาดหมอนเสร็จแล้วก็เข้าที่พักมันหนาวจริงๆแต่เราคิดว่าคนจะไม่มา พออีกสักพักหนึ่งประมาณสักทุ่มกว่าๆเนี่ย ชาวบ้านเขาถือไต้กระบองอ่ะ จุดคบเพลิงอ่ะ พวนมาเลยยาวเหยียดมาเลยทำให้มีไฟฉายได้สมัยนั้น แต่มีตั้งแต่น้ำมันยางกับ ไม้ผุๆเขายัดใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็จุดเป็นคบเพลิงออกมาเหมือนกัน มาเป็นสายมา พอมาถึงแล้วก็โอ้คนมาวะเอาไงวะ เราก็ไม่เคยเทศเคยพูดสักอย่างเลยทีนี้ เห็นคนนะมันจะจะโดดเข้าป่าไกลๆเลยว่างั้นแต่แต่ไม่รู้จะทำยังไงเราก็มาอยู่ที่ศาลาของเขา แต่นี้เขาก็ขึ้นมา ขึ้นมาเราก็คลองผ้าออกมาเขามานั่ง มาก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นประเพณีทางอีสานของเราเนี่ย ถ้ามีพระครูบาอาจารย์มานั่งมาที่ศาลาของเขาเขาก็ต้อง มากราบมาไหว้มาโอภาปาศัยอย่างนั้นแหละ แต่นี้กับชาวบ้านเขาก็เอาพวกหมากภูบุรีว่างั้นเถอะมาต้อนรับขับสู้ แต่นี้เขาก็มาเออมากราบครูบาอาจารย์ เห็นว่าครูบาอาจารย์มาจากทางไกลก็เลยมากราบครูบาอาจารย์มาไหว้พระ จากนั้นเขาเออเอาไหว้พระซะจากนั้นผู้นำเขาก็ไหว้พระ พอไหว้พระจบลงเสร็จเรียบร้อยเขาก็อาราธนาศีล อาราธนาศีลแล้วก็ให้ศีล พออาราธนาศีลจบแล้วมันไม่จบอยู่เพียงแค่นั้นอาราธนาธรรมพรหมาจะโลกาต่อไปอีกตายเลยท่านนี้ข้าจะเอายังไงข้ากลัวที่สุดก็คือเทศทีนี้วะ แต่เนี่ยอ้าวตั้งใจฟังแล้วก็ว่าอย่างนั้นน่ะ นิ่งเงียบเขาก็เงียบ หลวงพ่อก็เลยว่าอด ทน ถ้าพวกเราทุกคนมีความขันติมีความอดทนแล้ว นั่นแหละพวกเราจะประสบความสำเร็จ ถ้าพวกเราขาดไม่มีขันติคือความอดทน ความสำเร็จเกิดได้ยาก แต่หลวงพ่อพูดภาษาทางอีสานว่า อ้าวพ่อมีเท่านั้นละมันหนาวกลับซะ แต่ทั้งที่ตัวเองไม่มีคำจะพูด เลยทำท่าว่ามันหนาวเลยไล่เขากลับเขาก็สาธุเขาก็เลยพร้อมพากันกลับ พอกลับไปแล้วทีนี้หลวงพ่อก็ ไม่รู้จะได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะพอพูดอย่างนั้นเพียงคำเดียวเนี่ยเจ้าจะได้ผลหรือไม่ก็ไม่ทราบ พอต่อมาอีกทีนี้หลวงพ่อก็ได้ย้อนกลับมามาสร้างวัดป่านาคำน้อยห่างกันเกือบ ห้าหกเจ็ดแปดปีมั้งจากนั้นเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่บ้านเมืองกำลังปั่นป่วน หลวงพ่อก็เลยไปสร้างบ้านเพิ่มขึ้นมาอีกทีนี้ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็พ่อตู้ที่ได้ฟังที่เป็นหัวหน้าฟังนะ โยมพ่อตู้บานนะ ท่านก็มากราบ โอ้ ที่ท่านอาจารย์พูด ที่ไปพบกันวันแรกที่บ้านวังแค่ที่ศาลานถึงใจผมขนาดว่าท่านเลยอ้าวเป็นไงตู้วะ เพราะว่าผมได้ยินท่านอาจารย์พูดนั้นอดทน ผมก็เวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นผมก็คิดถึงคำของท่านอาจารย์เลยว่าอดทน บางทีผมทะเลาะกับแม่บ้าน บางทีผมก็อยากจะพูดอยากจะด่าอยากจะว่าแต่บางทีผมก็คิดอดทน พออดทนไปแล้วเรื่องร้ายทั้งหลายกลายเป็นดีและก็จบกัน โอ้ถ้าว่าเราไม่อดทนในขณะนั้นเป็นเรื่องแน่ๆผมก็เลยนึกถึงท่านอาจารย์ บางทีผมไปหาบน้ำมันยางมาจากเขา หาบพามาโอ้โหมันหนักจริงๆแล้วมันเหนื่อย มันยังก็ยังไม่ไกลอ้าวอดทน เอออีกไม่นานก็ถึงแล้ว ผมก็อดทนก็มาถึงที่ได้จริงๆเออก็ลองนึกถึงท่านอาจารย์ดีว่าเออ ความอดทนเนี่ยเป็นเลิศจริงๆ ถ้าหากว่าเราไม่อดทนเนี่ย ขาดขันติคือความอดทนเนี่ย คงจะไม่เป็นอย่างนี้ เพราะนั้น ที่ท่านอาจารย์พูดในวันว่าขันติคือความอดทนจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งผมเชื่อ เพราะนั้นมีประโยชน์สำหรับผมอย่างมากที่ผมได้ยินได้ฟังในวันนั้น เนี่ยหลวงพ่อได้ยินเพียงแค่นี้หลวงพ่อก็เออที่เราพูด เออเป็นภาษาสั้นๆเออแต่ก็ยัง มีผู้นำไปประพฤติปฏิบัติยังเอามาเตือนตนด้วยตนเองอยู่ ก็เกิดประโยชน์ หลวงพ่อคิดอย่างนั้น ได้ยินอย่างนั้นก็เออดีใจภูมิใจมีกำลังที่จะพูดให้แก่คนฟังอีกเพราะงั้นแต่เพราะว่าปล่อยยาออกไปแล้วได้ผลให้ยาไปแล้วได้ผล คนไข้ตอบรับว่างั้นแต่ อันนี้ก็ ซีดีของหลวงพ่อทั้งหมดเนี่ยถ้าว่าผู้ที่ได้ยินได้ฟังแล้ว นำมาปรับปรุงกายวาจาใจของตนปรับปรุงการเป็นอยู่ของพวกเราทุกๆท่านหลวงพ่อว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่างนั้นแต่ จะให้เปล่าประโยชน์เลยหลวงพ่อว่าคงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่คือจะได้ทั้งดุนทั้งหมดคงจะไม่ถึงขนาดนั้นอีกเหมือนกัน แต่ว่าต้องเกิดประโยชน์ ในการได้ยินได้ฟังในการได้ศึกษาต้องได้รู้ ได้เข้าใจ ได้เปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจไม่มากก็ต้องน้อย ถ้าตั้งใจฟังด้วยดีนะ วันนี้ได้พูดเกี่ยวกับการฟังซีดีเรียกว่าตั้งแต่ริเริ่ม ว่าทำไมหลวงพ่อจึง มีการพูดการอบรมพระเณรญาติโยม โดยลำดับมา แต่ไม่ถึงกับมากนะก็พยายามพูดมาเรื่อยๆพอเห็นว่าตัวเองที่อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่กับองค์หลวงปู่กับอยู่กับองค์หลวงตามา ก็อาศัยการได้ยินได้ฟังอย่างที่หลวงพ่อพูด หลวงปู่เนี่ยท่านพูดเหมือนปู่สอนหลานแนะนำอยู่ตลอดเวล่ำเวลาแต่สมัยนั้นเนี่ย ในใจนะแต่ไม่กล้าพูดหรอกเออทำไมพูดอะไรมากมายนักหนา ก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนี่ย แต่ไม่กล้าพูดนะ แต่พอมาถึงยุคนี้สมัยนี้ที่หลวงพ่อเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา เออไม่ถึงขนาดนี้หรอกแต่ก่อนๆมาแล้วเห็นพระคุณของท่าน พอระลึกถึงองค์หลวงปู่เมื่อไหร่ก็ยกมือท่วมหัวว่างั้นที่ท่านแนะนำสั่งสอน ถ้าท่านไม่จุกจุกจู้จี้ท่านไม่แนะนำให้ความรู้ความฉลาดขนาดนั้น ตัวของเราก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้คงจะไม่มีวันนี้ว่างั้นเถอะ เพราะนั้นจึงระลึกถึงพระคุณของท่านอยู่เสมอว่าครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์มากสำหรับหลวงพ่อเองนะสำหรับคนอื่นนั้น <laughs> ก็ไม่แน่เหมือนกันว่างั้นเถอะแต่สำหรับหลวงพ่อเองหลวงพ่อว่ามีประโยชน์นะ ตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรน